ครับวันนี้ได้เวลานัดหมาย เด็กๆก็จะออกเดิน มาเล่นกัน ออกมาเดินรอหลวงปู่แล้ว ออกมาเดินมารอหลวงปู่เดินมาออรอบๆหลวงปู่เลย ว่าหลวงปู่จะพาไปทางไหน หลวงปู่จะพา หลวงปู่จะพาไปทางไหนคะครับ หลวงปู่จะพาไปทางไหนคะคุยกับหลวงปู่สิ มาพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยังครับ ไปเร็วไปพร้อมแล้วก็เดินทาง เดิน เดินได้เนาะ เดินยืดเส้นยืดสายกันไป เดินยืดเส้นยืดสาย ใครจะทำภารกิจส่วนตัว จะฉี่ จะอึ ก่อนก็ได้นะ ครับวันนี้ก็พามาอีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งของพุทธสถานวัดโป่งชัย มุมนี้ก็เป็นมุมริมใกล้ๆกับริมน้ำ พร้อมแล้วคุยกัน คุยกันนะ เป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ จะเล่าให้หลวงปู่ฟังไหม มีอะไรไหมครับ อ๋อไม่มีละ ไม่มีหลวงปู่พาเดินเที่ยวไง เนาะ เออนั่งเล่นนั่งเล่นแหละ นั่งตรงนี้ก็ได้รับแสงแดดอ่อนๆเนาะ ครับ ตอนนี้เจ้า สีทอง มองเห็นอะไร อยู่ริมตลิ่ง คือด้านในนู้นเป็นแม่น้ำวัง แม่น้ำวังอยู่หลังวัดโป่งชัย พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีพวก ตะกรวด ตะกรวด หรือ สัตว์ที่เลื้อยคลานต่างๆมีงูมี ตัวเงินตัวทอง ชะมด จิ้งจกตุ๊กแก งูเล็กงูใหญ่ ก็คงจะมีเพราะเป็นแม่น้ำวังที่ มีน้ำอยู่ตลอดเวลาก็เขาก็จะมาอาศัยกินน้ำบริเวณนี้ เราก็พาเจ้าเหมียวมาสำรวจดูก่อน มันก็มีจุดพักนั่งชมวิวตรงนี้ สมัยเก่าเนาะปัจจุบันก็ไม่มีละไม่มีใครมานั่งละ เพราะมันก็เป็นสถานที่ที่ รกร้างรกร้างก็ เจ้าเหมียวก็มานั่งเล่นได้ มานั่งเล่นมาดูมาชมมาได้ ถ้าหลวงปู่มีเวลาก็ก็จะทำความสะอาดไว้ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าอยู่คนเดียว เจ้าเหมียวก็ อยู่เป็นเพื่อนช่วยดูแลเรื่อง งูเล็กงูใหญ่สัตว์เลื้อยคลานได้อยู่ ความสะอาดก็ยังทำไม่ไม่ไม่ ไม่ทั่วถึงเนื่องจากพื้นที่กว้างมาก ด้านนี้ก็เป็นอีกศาลาหลังหนึ่งที่ ชำรุดผุพังไปแล้วไม่มีใครอยู่ ครับ เจ้าเหมียวเขาก็ ไม่มาอยู่แล้ว ใครจะอยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่นะ เจ้าเหมียวก็จะเดิน สำรวจตรวจตาไปพร้อมๆกับหลวงปู่ เดินนำหน้าไปก็มี เดินนำหน้าไปก็มีเพื่ออารักขาหลวงปู่กลัวหลวงปู่จะไปเจองู งูเงี้ยวเขี้ยวขอ ไปเร็วมาเร็วไปเดิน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  เดินครับเดินครับ เดินไปเดินไป ออกกำลังกายกันเร็ว อ่านั่งพักก่อนครับ นั่งพักก่อนพักเหนื่อยละ พักเหนื่อยแล้วพักเหนื่อยแล้วอืม พักเหนื่อยแล้วมีอะไรจะคุยไหม เจออะไรบ้าง เจ้าสีทองเจออะไรไหมครับ สีทองเจออะไรไหมเมื่อกี้ สีทองจะหูไวตาไววอกแวกมองไปทั่วเลย อ่าเล่นกับพี่เขาแล้ว <laughs> ชอบเล่นชอบกวน อ่าพุ่มพวงพุ่มพวงนั่งพักแล้ว พุ่มพวงเดินตามไม่ไหวนั่งพักนั้นละ มาถึงที่จุดพักจุดพัก พักยกพักเหนื่อยก็คุยกันนะ คุยกันอยู่ด้วยความอยู่ด้วยกันด้วยความรักความสามัคคีกันเนาะ ครับขอขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ เมตตาปราณีกับน้องๆแมวพุทธสถานวัดโป่งชัยและ น้องๆแมว ป่าชุมชนใกล้ๆรอบๆนี้ ขอให้พี่ๆทุกคนทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่าน ทั่วการทุกท่านเทินอาจจะมีขอบคุณพี่ๆเขาแล้ว ขอบคุณพี่ๆเขาแล้ว หลังจากนี้คุยกันก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้หลวงปู่จะไป จัดอาหารให้เนาะ จัดอาหารเย็นให้เนาะครับ คุยกันก่อนนะครับ คุยกันก่อนนะคะ ถ้าได้กินอาหารแล้วก็ หลวงปู่ก็จะไม่ไม่คุยแล้วจะไม่กวนแล้วเนาะ หลวงปู่ได้ต้มอาหารไว้แล้วลูก ต้มอาหารไว้แล้วเนื่องจากว่าวันนี้ ได้ จัดให้เขา ไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะว่า พอมีเวลาก็เลยเตรียมไว้ล่วงหน้าถึงเวลาพาเขาเที่ยวพาเขาเล่น แล้วก็มาพักผ่อนถึงเวลาก็ได้จัดอาหารให้เขาได้กินได้เลยครับ ตรงนี้เขาก็จะนั่งกลุ่มเป็นกลุ่มๆกันอย่างนี้ครับ ดูแล้วก็มีความสุข มีความรักความสามัคคี ก็จะมีเจ้า สีทองคอยจะก่อกวนพี่ๆเขาเรื่อยเลย เจ้าสีสีทองก็จ้อง <laughs> จะกวนกับ พี่พุ่มพวง พี่พุ่มพวงเขาไม่ค่อยเข้ากลุ่มใครละ เขาชอบความสงบจะอยู่คนเดียว พี่ๆเขาก็ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน ครับได้เวลาอาหารแล้วอาหารเย็น ก็กินกันยัง กินกันยัง <laughs> ตอบไปถูกเลยครับแย่งกิน แย่งกันกินแบ่งกันกินด้วยนะคะแบ่งกินด้วยนะครับ ที่ เอฟ ซี หลายๆท่านแนะนำมาว่า ให้เขาแยกกันกิน เพื่อจะได้ไม่เบียดกัน อันนั้นก็ก็เป็นวิธีที่ดีครับ ครับวิธีการกระจายให้เขากินก็ดีแต่แมวที่นี่เขา เอ่อ อยากกินร่วมกันเพราะเขามีความรักเขาอยากกินร่วมกันสนุกดีก็เหมือนกับคนเรานี่แหละถ้ากินอาหารคนเดียวไม่อร่อยนะ แต่ถ้ากินร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นคณะ ดูแล้วมันจะมีความอร่อยมีอรรถรสอีกอย่างหนึ่ง แมวที่โป่งชัยก็เหมือนกันครับ เขาจะอยู่จะกินด้วยกัน ถ้าแยกให้กินคนละที่คนละจานคนละถ้วยเนี่ยเขา ไม่ดูเหมือนเขาเขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ หลวงปู่ก็เลยใช้วิธีนี้แหละให้เขากินด้วยกันเขาจะได้รักกันเขาแบ่งปันกัน แล้วก็คุยกับเขาไปด้วย ดูแลมีความสุขดูครับ ก็สังเกตได้ดูอย่างพุ่มพวงเนี่ย พุ่มพวงเขากินกันตอนนั้นเยอะพุ่มพวงไม่ได้ไปกินกับเขา ก็เลยการเป็นเพื่อนกันการสนิทกับเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยมี เขาก็อยู่โดดเดี่ยว ดังนั้นถ้า เราแยกให้เขากินเขาก็ จะเกิดการแบ่งแบ่ง ความรักความสามัคคีก็จะไม่ค่อยมี หลวงปู่ก็เลยหาวิธีให้เขากินด้วยกัน ความรักเขาจึงเกิดขึ้นเขาก็จะไม่แกล้งกันไม่ ไม่กวนกัน พุ่มพวงอยู่คนเดียว พวกเขากินกันตอนนั้น พุ่มพวงกินคนเดียวก็เลย เข้ากับเขาไม่ค่อยได้เลยฉะนั้นถ้ากลุ่มที่กินด้วยกันนี่ไปไหนเขาก็ไปด้วยกันเขาก็มีความรักกันครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้คำแนะนำมา ครับก็แล้วแต่ สถานที่แล้วแต่กลุ่มของแมวแมวครับ ก็ขอขอบคุณขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่าน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกประการเทอญ เจ้าสีทองกินอิ่มแล้วออกเล่นละ กินเสร็จแล้วเล่นเลย ครับถ้าเขากินเสร็จแล้วเขาก็จะเดินไป ทำความสะอาดเช็ดปากเช็ด เท้าหน้าเช็ดมือเช็ด เนื้อตัวเขา ทำความสะอาดตัวเอง ยังมีความสุขเลย ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ชีวิตการเป็นอยู่ของน้องแมวมาโดยตลอด ติดตามตลอดมาและก็ติดตามตลอดไปก็ขอ อำนวยอวยชัยให้ ทุกคนทุกท่านมีความสุข สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่าน ทั่วการทุกท่านเทอญ